กดกดจนกว่ามันจะร้อง ถึงยี่สิบเก้า ได้แล้วสามสิบสอง
ได้แล้ว นี่ อีกล้อหนึ่งมา
ข้างหลังก็สามสิบสองเหรอ
พนักงานเติมลม ตัวข้างนี้อ่อน สิบเก้า สามเอ็ด โอ้ย เติมแล้ว พอแล้ว โอเค
โอเค ได้
ไป ให้พี่เขา โอเค เป็นไงบ้างคะ พนักงานเติมลม <laughs> วันนี้เราจะไปไหนกัน วันนี้เราจะพาน้ำอุ่นไปช้อปปิ้งนะคะ ไปไหนน้ำอุ่น อยากไปไหน ไป เร็ว ไป ไปไหน ไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ Let's go ตอนนี้ถึงนครนายกแล้ว หมาจะข้ามทางม้าลาย ทางม้าลาย ถึงแล้วฟิวเจอร์พาร์ค ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ถึงแล้ว
ทองคำถึงสองครั้ง คูปองที่หย่อนวันนี้นะครับ
อุ่น
จะถูก
วันนี้เราก็มาเจอกับเพื่อนๆนะคะ อันนี้ชื่ออะไรคะ แนะนำตัวหน่อย
Hi Santi, do you remember me? พอแล้ว พูดได้แค่นี้แหละไม่ได้ท่องมา
อันนี้เอื้องนะคะ อันนู้นล่ะ
สวัสดีจ้ะ
อันนี้ฝ้าย อันนี้ น้ำอุ่น <laughs> วันนี้เรามาอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต มื้อเที่ยงของเราค่ะ ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่
ไม่ค่อยอยู่นะ
เป็นโจ๊กมีบัว เก้าหกเก้าหก
ขอดูค่าที่จอดรถด้วยนะว่ามันเท่าไหร่
ช้อปปิ้งอะไรไม่รู้ น้ำอุ่นกำลังช้อปปิ้งนะคะ เลือกของ อันนี้อะไรอ่ะ ปฏิทินวงอะไรอ่ะ เอ็น ซี ที เอ็น ซี ที ติ่ง เอ็น ซี ที นะคะ หน้าตา หน้าตาเป็นอย่างนี้ อ่ะสองอันเลยเหรอ นะคะ ร้านทุกอย่างสิบบาท ไป
มันก็เป็นบางอย่าง
<laughs> ไหนบอกทุกอย่างสิบบาท Little Smile โอ้ ไป นี่ไง ตุ๊กตาคีบ
น่าจะมีแต่ตู้
โอ้ตรงนี้มีแต่คีบตุ๊กตาจริงๆ
กลับบ้านเถอะครู กลับไปหาเด็กๆ
ตอนนี้เราอยู่อาคาร
เราอีกแล้ว จอดแล้วจอดจอดแล้วไปเลยค่ะ
จอด จอดแล้วจอดกำลังจะไปที่
เซเฟอร์
เกษตรแฟร์งานเกษตรนะคะกำลังจะไปขึ้นรถ บี ที เอส อันนี้ อันนี้ น้ำอุ่นเคยขึ้น บี ทีเอสไหม
อย่าทาย
ขึ้น <laughs> เป็นไง ชอบไหม ชอบปะ
มันเร็ว
แล้วมา
เร็ว
เร็วอะไร
แรงมาก
อะไรเร็ว อ๋อ รถอ่ะเหรอ เออ
ไปด้วยก็เออเดี๋ยวพาลูกไปเที่ยวแล้วกัน
ไม่เคยไปด้วยแหละเรื่องของเรื่องนี่ นี่ก็ไม่ไม่เคย ยังไม่รู้ว่าอะไรมันตรงไหนไง ไปไม่ถูกอีก อืม เป็นไง ดีไหมวันนี้มาเที่ยว
มาบ่อยๆนะ
ดีไหมคะ
คราวหน้าหนีแม่มาเลยเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่พาเที่ยวเอง
อ่ะเดี๋ยวไป งานเกษตรกัน อ่ะได้อะไรมา ตังทอนอ่ะ
เอาเก็บก่อนเก็บก่อน
แม่เอาบัตรแท็บมา
เออ อ่ะ มา
เอาบัตรแท็บอย่า
ไป
เอาบัตรแท็บ
ไป อะไรนะ
ตอนนั้นหนูมากับเพื่อนแล้วตอนนี้ไม่เคยมาเหมือนกัน
แล้ว อืม
เนี่ย
เอาไปหยอดเหรอ
เอาหยอดเข้าไป
แย่เข้าไปไหน
เข้าไปแล้วมันออกมา ออกมา
ตอนนี้ เราก็มาถึง อุ้ย <laughs> ไปไหนล่ะ <laughs> มาถึงอะไรนะ
เดินไปนะ
งานเกษตรแล้วนะคะ มอเกษตร
งานนี้คนถือว่าคนน้อยกว่าที่เราคิดเยอะเลย
เหรอ
อืม
อาจจะเป็นวันแรกๆเปล่า
ถ้าคนเยอะอะคือกระดึบกระดึบเลยนะ
กระดึบกระดึบเลย
อันเนี้ยแบบโอเคมากมันยังไม่มืด
อืม เราจะไปทางไหน
ที่เรา
ทางนี้ อย่างน้อยก็
อร่อยนะ อมขี้ไก่มาพ่นใส่หน้าเลย
เออจัดไปเลยเอาเดี๋ยวนี้เลยใช่ใช่ใช่ถูกต้องโอ้โห นะเป็นเพื่อนเลยเนี่ยเนี่ยเอาขี้ไก่เลยลูก อร่อยจริงจำชื่อร้านเลยนะดีจังบัง
ดีจังบัง
ถ้าไม่อร่อยปุ๊บหัวหินเลยนะ
<laughs>
จัดไป
ขอบคุณค่ะ
ทุกอย่างราคาเดียวหมด
นั่นไงไอ
รับประกันความอร่อย
แฮมเบอร์เกอร์พ่อชอบกิน มาซื้ออะไร
แป้งนุ่มไส้เยอะจ้ะ
พี่ต้องออกไปถนนใหญ่ค่ะแล้วก็เลี้ยวซ้ายมือแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆตรงเคอ่ะ
ตรง K เหรอ ตอนนี้เราอยู่ตรง B ใช่ไหม อยากไป K ไหนไปชี้ K อ๋อ K ตรงนั้นเหรอ เราก็ต้องเดินถอยหลังไหม หรือเดินไปข้างหน้า
แล้วใครที่แบบว่าอยากจะรู้ว่านิสิตคณะนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของเราเนี่ยน่ารักแค่ไหนทำอาหารกันอร่อยไหมเนี่ยก็ลองไปเดินดูได้ที่โซนร้านค้านิสิตเลยนะครับ แต่ว่านายเองเนี่ยที่เป็นนิสิตคณะวิทยาศาสตร์นายก็แล้วกันว่าเด็กคณะวิทย์เนี่ยเขาขายอะไรกันบ้าง
ไป
สำหรับเด็ก
ว่าเกษตรแฟร์ของเราในปีนี้นะคะ นอกจากจะมีของดีมากมาย ซึ่งตอนนี้และของดีนะคะ ก็ยังมีนวัตกรรมการเกษตร
นอกจากนั้นนะครับภายในโซนน่าสนใจอย่างโซนนิสิตนะครับ โดยจะมาโดยจะมีนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ออกมาขายของนะครับมากมายไม่ว่าจะเป็นน้ำนะครับ หรือว่าเป็น
จะไปร้านไหน น้องอุ่นอยากจะมาโซนเคนะ ไปร้านไหนอะ <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้กลับนะ เป้าหมายแล้วนั่นไง บาร์วิศวะ
เอาไปไปไปดูผู้บ่าววิศวะ
ซื้ออะไร ซื้ออะไรล่ะ
ไหนๆให้เห็นป้ายบาร์วิศวะหน่อยนะอ๋อ
บาย mission complete กลับบ้าน ชอบคนไหนคะ เอาจะซื้อให้ไง ไหนโชว์สิ เอาโชว์ โอเค อ่ะ ตอนนี้เราซื้อของเสร็จแล้วนะคะ เราน้ำมันมาก <laughs> เฮ้ย เป็นไงบ้าง สนุกไหม สนุกไหม มากรุงเทพ อ่ะไม่ตอบไม่พามาอีกนะ
สนุก
สนุกค่ะ
มาก
แม่เอื้องเหรอคะ
เหนื่อยมากค่ะและอิ่มมากค่ะ
เหนื่อยมาก <laughs> อ่า ก็เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย